ใจที่รู้พอ คือใจที่เป็นอิสระ ชีวิตคนเราที่ทุกข์ไม่ใช่เพราะมีน้อย แต่เพราะอยากได้มากเกินไป ยิ่งไขว่คว้า ใจก็ยิ่งหนัก ยิ่งยึดมั่น ใจก็ยิ่งอึดอัด และยิ่งไม่รู้จักคำว่าพอ ชีวิตก็ยิ่งไม่มีวันสงบ เจริญพร สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สุขใจได้ฟังธรรม วันนี้เราจะมาพูดถึงธรรมะง่ายๆ ที่ลึกซึ้งยิ่ง คือความพอที่ทำให้ใจเป็นอิสระได้จริง คนส่วนมากเข้าใจว่า ถ้ามีมากขึ้นจะมีความสุขมากขึ้น ถ้าได้ในสิ่งที่อยากได้ ใจจะสงบลง แต่ความจริงแล้ว ความอยากนั้นไม่มีวันสิ้นสุด วันนี้อยากได้อย่างหนึ่ง พรุ่งนี้ก็อยากได้อีกอย่างหนึ่ง ต่อให้ได้มาทั้งโลก ใจก็ยังหาความพอไม่เจอ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ไม่ใช่สิ่งภายนอก ไม่ใช่ผู้คน ไม่ใช่โลก แต่คือความอยากในใจของเราเอง ที่คอยผลักดันให้ใจไม่เคยหยุดพัก ไม่เคยอิ่ม และไม่เคยสงบ ลองสังเกตตัวเองดู เวลาอยากได้อะไรสักอย่าง ใจจะกระวนกระวาย คิดซ้ำๆว่าจะได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้ก็ทุกข์ ถ้าได้มาก็สุขแค่ชั่วคราว แล้วก็อยากได้อย่างอื่นต่อไป วนอยู่แบบนี้ไม่จบไม่สิ้น นี่แหละ คือชีวิตของคนที่ไม่รู้จักคำว่าพอ ต่อให้มีเงินมาก มีบ้านใหญ่ มีรถหรู มีชื่อเสียง แต่ถ้าใจยังไม่พอ ก็ยังรู้สึกขาดอยู่เสมอ ยังรู้สึกไม่เต็ม ยังรู้สึกไม่สงบ แต่ในทางกลับกัน คนที่รู้จักพอ แม้มีน้อย ใจก็เบา ใจก็สงบ เพราะเขาไม่ต้องแบกความอยากมากมายไว้ในใจ เขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความสบายใจ ความพอไม่ได้แปลว่าไม่ต้องทำงาน ไม่ต้องพัฒนา ไม่ต้องมีความฝัน แต่หมายถึงการทำทุกอย่างด้วยใจที่ไม่ยึดติด ไม่เอาชีวิตไปผูกไว้กับสิ่งภายนอก ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่ทุกข์ เมื่อใจไม่ยึด ใจก็ไม่หนัก เมื่อใจไม่อยากเกินพอดี ใจก็ไม่ดิ้นรน และเมื่อใจไม่ดิ้นรน ใจก็เริ่มสงบลงเอง ความอิสระที่แท้จริงไม่ได้มาจากการมีทุกอย่าง แต่เกิดจากการไม่ต้องการทุกอย่าง เพราะคนที่ไม่ต้องการมาก ย่อมไม่ถูกสิ่งใดผูกมัด พระพุทธเจ้าทรงเป็นแบบอย่างของผู้ที่มีความพออย่างแท้จริง ทรงสละทั้งอำนาจ ทรัพย์สมบัติ และความสุขทางโลก เพื่อแสวงหาความสงบในใจ และเมื่อพบแล้วก็ทรงค้นพบว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การได้มา แต่อยู่ที่การปล่อยวาง ชีวิตของเราก็เช่นกัน ไม่จำเป็นต้องรอให้มีทุกอย่างก่อนถึงจะมีความสุข ไม่ต้องรอให้ชีวิตสมบูรณ์แบบ เพราะความสุขเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ เพียงแค่รู้จักพอในสิ่งที่มี ตื่นเช้ามา มีลมหายใจ มีร่างกายที่ยังเคลื่อนไหวได้ มีข้าวกิน มีที่นอน มีคนที่เรารัก แค่นี้ก็เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่แล้ว แต่เพราะใจเราไม่เคยมองสิ่งที่มี จึงมัวแต่มองสิ่งที่ขาด เมื่อเราหยุดเปรียบเทียบ หยุดอยากเกินพอดี และหันกลับมาดูสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า ใจก็จะค่อยๆอ่อนลง เบาลง และสงบลง ความพอจึงไม่ใช่เรื่องของจำนวนสิ่งของ แต่เป็นเรื่องของสภาพใจ ใจที่รู้พอ คือใจที่ไม่ต้องดิ้นรนเกินจำเป็น ใจที่ไม่ต้องแข่งขันกับใคร ใจที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับโลก เมื่อใจเป็นแบบนั้น ความอิสระก็เกิดขึ้นทันที ไม่ต้องรอให้ใครอนุญาต ไม่ต้องรอให้ชีวิตสมบูรณ์แบบ เพราะความอิสระนั้นเกิดขึ้นจากการปล่อยวางภายในใจของเราเอง และเมื่อใจเป็นอิสระ ความสุขก็เกิดขึ้นอย่างเงียบๆ ไม่หวือหวา ไม่ตื่นเต้น แต่ลึก สงบ และมั่นคงกว่าความสุขแบบใด ๆ ในโลกนี้ นี่คือธรรมะง่าย ๆ ที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็น ว่าความสุขไม่ได้อยู่ไกล ไม่ได้อยู่ในอนาคต แต่ซ่อนอยู่ในใจที่รู้จักคำว่าพอ ตั้งแต่วันนี้เอง
เมื่อใจเริ่มรู้จักคำว่าพอ ชีวิตจะค่อยๆ เปลี่ยนไปอย่างเงียบๆ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องพยายามมาก แต่เหมือนน้ำที่ค่อยๆ ไหลลงสู่ที่ต่ำอย่างเป็นธรรมชาติ คนที่รู้จักพอจะไม่เหนื่อยกับการเปรียบเทียบชีวิตของตัวเองกับใคร ไม่ต้องคอยมองว่าใครมีมากกว่า ใครดีกว่า ใครสำเร็จกว่า เพราะเขารู้ว่าชีวิตของแต่ละคนมีทางเดินของตัวเอง และความสุขก็ไม่ได้วัดกันที่สิ่งภายนอก เมื่อไม่เปรียบเทียบ ใจก็ไม่ร้อน เมื่อไม่แข่งขันเกินจำเป็น ใจก็ไม่เครียด และเมื่อไม่ต้องวิ่งตามโลกตลอดเวลา ใจก็มีโอกาสได้พัก หลายคนใช้ชีวิตเหมือนกำลังวิ่งแข่งกับเวลา วิ่งแข่งกับคนอื่น วิ่งแข่งกับความคาดหวัง จนลืมไปว่า จุดหมายของชีวิตไม่ใช่การวิ่งให้เร็วที่สุด แต่คือการมีใจที่สงบที่สุด เพราะต่อให้วิ่งไปถึงเส้นชัย แต่ใจยังเต็มไปด้วยความอยาก ความกลัว และความกังวล ชีวิตก็ยังไม่พบความสุขที่แท้จริง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรารู้จักประมาณ ไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป
เหมือนสายพิณที่ต้องขึงให้พอดี ถ้าตึงเกินไปก็ขาด ถ้าหย่อนเกินไปก็ไม่เกิดเสียง ชีวิตก็เช่นเดียวกัน ถ้าอยากมากเกินไป ใจก็เครียด ถ้าปล่อยปละเกินไป ชีวิตก็ไม่ก้าวหน้า แต่ถ้าเดินทางสายกลาง ทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด โดยไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ ใจก็จะเบาและมั่นคง คนที่รู้จักพอไม่ใช่คนที่หยุดพัฒนา แต่เป็นคนที่พัฒนาอย่างมีสติ ทำสิ่งต่างๆ ด้วยความตั้งใจ แต่ไม่เอาความสำเร็จหรือความล้มเหลวมาตัดสินคุณค่าของตัวเอง เขาทำงานเพราะหน้าที่ไม่ใช่เพราะความโลภ เขาใช้ชีวิตเพราะเข้าใจ ไม่ใช่เพราะความอยาก และเขายิ้มได้ง่าย เพราะใจไม่ต้องแบกอะไรหนักๆไว้ตลอดเวลา เมื่อใจไม่แบก ความทุกข์ก็ลดลง เมื่อความทุกข์ลดลง ปัญญาก็เกิดขึ้น และเมื่อปัญญาเกิดขึ้น ใจก็เห็นความจริงของชีวิตชัดขึ้น เห็นว่าทุกอย่างไม่เที่ยง สิ่งที่ได้มาวันหนึ่งก็ต้องจากไป สิ่งที่รักวันหนึ่งก็ต้องพลัดพราก ร่างกายที่แข็งแรง วันหนึ่งก็ต้องแก่ เจ็บ และตาย เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจก็ไม่หลงยึดมากเหมือนเดิม ไม่หลงคิดว่าสิ่งใดเป็นของเราอย่างแท้จริง ไม่หลงคิดว่าความสุขจะอยู่กับเราไปตลอดกาล การเห็นความจริงแบบนี้ไม่ได้ทำให้ชีวิตเศร้า แต่กลับทำให้ใจเบา เพราะเมื่อรู้ว่าทุกอย่างเป็นของชั่วคราว ใจก็ไม่ต้องยึดแน่น ไม่ต้องกลัวการสูญเสียมากเหมือนเดิม นี่คือความอิสระที่เกิดจากปัญญา ไม่ใช่อิสระเพราะหนีโลก ไม่ใช่อิสระเพราะมีเงินมาก แต่เป็นอิสระเพราะใจเข้าใจความจริงของโลก คนที่มีเงินมากแต่อยากมากกว่าเดิม ใจก็ยังเป็นทาสของความอยาก แต่คนที่มีน้อยและรู้จักพอ ใจกลับเป็นอิสระมากกว่า ดังนั้น ความรวยที่แท้จริงไม่ใช่การมีเงินมาก แต่คือการมีใจที่ไม่ต้องการมาก เพราะคนที่ไม่ต้องการมาก ย่อมไม่มีอะไรขาด ลองถามตัวเองเบาๆในวันนี้ ว่าเรากำลังเหนื่อยเพราะอะไร เหนื่อยเพราะงาน หรือเหนื่อยเพราะความอยากในใจ เหนื่อยเพราะโลก หรือเราไม่เคยรู้จักคำว่าพอ ถ้าวันนี้เราลองลดความอยากลงเพียงเล็กน้อย ลองพอใจกับสิ่งที่มีมากขึ้นอีกนิด ใจเราก็จะเบาลงทันที เหมือนคนที่วางของหนักลงจากบ่า ไม่ต้องรอให้ชีวิตเปลี่ยน ไม่ต้องรอให้มีมากกว่านี้ แค่เปลี่ยนมุมมองในใจ ชีวิตก็เริ่มสงบได้ตั้งแต่ตอนนี้ เพราะสุดท้ายแล้ว ความสุขไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอก แต่ซ่อนอยู่ในใจที่รู้จักคำว่าพอ และกล้าที่จะปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น เมื่อใจเริ่มรู้จักความพออย่างแท้จริง ชีวิตจะไม่ถูกลากไปตามกระแสโลกเหมือนเดิม คำพูดของคนอื่นจะไม่ทำให้ใจหวั่นไหวง่าย สิ่งของภายนอกจะไม่สามารถซื้อความสุขของเราได้ทั้งหมด เพราะใจได้พบแหล่งความสุขจากภายในแล้ว โยมทั้งหลาย ลองพิจารณาให้ดี คนที่อยากมาก ย่อมกลัวมาก กลัวเสีย กลัวหมด กลัวไม่ได้ กลัวไม่พอ ชีวิตจึงเต็มไปด้วยความระแวง ความเครียด และความไม่สบายใจ แต่คนที่รู้จักพอจะไม่ค่อยกลัวอะไร เพราะเขาไม่ได้ยึดอะไรไว้แน่น ไม่มีอะไรที่ต้องปกป้องมากเกินไป พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความยึดมั่นถือมั่น คือเชือกที่ผูกใจเราไว้กับความทุกข์ ยิ่งยึดแน่นเท่าไหร่ เชือกก็ยิ่งรัดแน่นเท่านั้น แต่เมื่อเราค่อยๆคลายความยึดออก ใจก็เหมือนนกที่หลุดจากกรง บินได้อย่างอิสระ ไม่ต้องแบกกรงติดตัวไปทุกที่ ชีวิตของคนเราสั้นนัก วันคืนผ่านไปอย่างรวดเร็ว แต่หลายคนกลับใช้เวลาทั้งชีวิต วิ่งตามสิ่งที่ไม่มีวันพอ แข่งขัน เปรียบเทียบ และกดดันตัวเองจนลืมไปว่า ความสุขที่แท้จริงอาจอยู่ในสิ่งเล็กๆ ที่มีอยู่แล้ว แค่ได้กินข้าวอิ่มในแต่ละวัน แค่มีที่นอนพักผ่อน แค่มีคนคอยทักทาย แค่มีลมหายใจเข้าออก สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ แต่เพราะใจเราไม่เคยหยุดดู จึงมองไม่เห็นคุณค่า เมื่อเราฝึกใจให้เห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆ ใจจะค่อยๆอ่อนโยนขึ้น ความโลภจะลดลง ความอิจฉาจะเบาบางลง และความพอจะค่อยๆเติบโตในหัวใจ ความพอไม่ใช่สิ่งที่ซื้อได้ ไม่ใช่สิ่งที่ใครมอบให้ แต่เป็นสิ่งที่ต้องฝึก ต้องสร้าง ต้องดูแล เหมือนการปลูกต้นไม้ที่ต้องรดน้ำทุกวัน ต้องให้แสง ต้องให้เวลา การฝึกความพอในชีวิตประจำวัน เริ่มได้จากสิ่งเล็กๆ เช่น กินอย่างพอดี ใช้อย่างพอดี พูดอย่างพอดี ทำงานอย่างพอดี ไม่สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่ง นี่คือการเดินตามทางสายกลางที่พระพุทธเจ้าทรงสอน เมื่อเราดำเนินชีวิตอย่างพอดี ใจก็ไม่เครียด ร่างกายก็ไม่ทรมาน ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็ไม่ตึงเครียด เพราะเราไม่เรียกร้องมากเกินไป ไม่คาดหวังเกินไป และไม่กดดันตัวเองจนเกินไป โยมทั้งหลาย ลองนั่งเงียบๆสักครู่ แล้วถามใจตัวเองว่า วันนี้สิ่งที่เรามีเพียงพอสำหรับชีวิตหรือไม่ ถ้าใจตอบว่าพอแล้ว ความสงบจะเกิดขึ้นทันที แต่ถ้าใจยังตอบว่ายังไม่พอ ก็ขอให้ค่อยๆฝึกใจ ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องกดดัน เพราะการฝึกใจไม่ใช่เรื่องของความเร็ว แต่เป็นเรื่องของความสม่ำเสมอ ทำวันละนิด เข้าใจวันละหน่อย ปล่อยวางทีละอย่าง ใจก็จะค่อยๆเป็นอิสระมากขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่ง เมื่อเราหันกลับไปมองชีวิตที่ผ่านมา เราอาจพบว่าสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขที่สุด ไม่ใช่สิ่งที่เราได้มา แต่คือสิ่งที่เราวางลงได้สำเร็จ และในวันที่ใจไม่ต้องแบกอะไรหนักๆอีกต่อไป เราจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ใจที่รู้พอคือใจที่เป็นอิสระจริงๆ
เมื่อใจเริ่มรู้พอ ใจจะไม่เร่าร้อนกับสิ่งที่ยังไม่มี ไม่เปรียบเทียบกับชีวิตของคนอื่น ไม่ดิ้นรนเพื่อเอาชนะใคร แต่หันกลับมาดูใจตัวเอง เห็นความคิดที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เห็นความอยากที่เกิดขึ้นแล้วก็เปลี่ยนไป เห็นอารมณ์ที่เคยรุนแรงค่อยๆเบาลงเพราะสติ เพราะความเข้าใจในธรรม ผู้ที่รู้จักพอไม่ใช่คนที่ไม่มีอะไรเลย แต่คือคนที่มีเท่าที่จำเป็น และไม่ทุกข์กับสิ่งที่เกินความจำเป็น เขากินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน เขาทำงานเพื่อเลี้ยงชีวิต ไม่ได้เอาชีวิตไปแลกกับความอยากไม่มีที่สิ้นสุด ใจของเขาจึงค่อยๆเป็นอิสระจากโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น โซ่ตรวนแห่งความอยาก โซ่ตรวนแห่งการเปรียบเทียบ โซ่ตรวนแห่งความกลัวว่าจะไม่พอ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการได้ทุกสิ่งที่อยากได้ แต่เกิดจากการไม่อยากได้สิ่งที่ไม่จำเป็น เมื่อใจไม่เรียกร้องเกินพอดี ใจก็สงบ เมื่อใจสงบ ปัญญาก็เกิด และเมื่อปัญญาเกิด ชีวิตก็ไม่หลงทาง คนจำนวนมากพยายามหาความสุขจากภายนอก หวังว่าวันหนึ่งจะมีเงินมากพอ มีบ้านใหญ่พอ มีชื่อเสียงพอ แล้วจึงจะมีความสุข แต่เมื่อได้สิ่งเหล่านั้นมา ใจก็ยังไม่หยุดอยาก เพราะความอยากไม่มีคำว่าพอ ถ้าไม่ฝึกใจให้รู้จักพอ ต่อให้ได้ทั้งโลก ใจก็ยังรู้สึกขาดอยู่ดี แต่คนที่รู้จักพอ แม้จะมีเพียงอาหารมื้อธรรมดา มีบ้านเล็กๆ มีชีวิตเรียบง่าย ใจของเขากลับเต็มไปด้วยความสงบ เพราะเขาไม่ได้วัดคุณค่าของชีวิตจากสิ่งที่มี แต่วัดจากความสงบที่อยู่ในใจ เมื่อเราหันกลับมาฝึกสติในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะตอนกิน ตอนเดิน ตอนทำงาน หรือแม้แต่ตอนนั่งเงียบๆ ใจจะเริ่มเห็นความจริงว่า ทุกอย่างในโลกนี้ไม่เที่ยง ได้มาก็ต้องเสียไป เจอกันก็ต้องจากกัน เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจก็จะค่อยๆ ปล่อยวาง และเมื่อใจปล่อยวางได้ ความหนักที่แบกมานานก็จะค่อยๆเบาลง ความกังวลที่เคยแน่นออก ก็จะค่อยๆคลายตัว ความทุกข์ที่เคยคิดว่าใหญ่โต ก็จะค่อยๆเล็กลง เพราะใจไม่ได้ไปยึดมันไว้เหมือนเดิม
นี่คืออิสรภาพที่แท้จริง ไม่ใช่อิสรภาพจากโลกภายนอก แต่คืออิสรภาพจากความอยากในใจตัวเอง เมื่อใจเป็นอิสระ ไม่ว่าชีวิตจะอยู่ที่ไหน มีมากหรือน้อย ใจก็ยังสงบได้ และนี่แหละคือความสุขที่ยั่งยืน ที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ทางไว้ให้พวกเราทุกคน
เมื่อใจเป็นอิสระจากความอยาก ชีวิตจะค่อยๆเปลี่ยนไป โดยที่เราเองก็อาจไม่รู้ตัว สิ่งที่เคยทำให้เครียดกลับไม่หนักเหมือนเดิม คำพูดของคนอื่นที่เคยทำให้เจ็บก็ไม่แทงใจเหมือนก่อน เพราะใจไม่ได้ไปยึดถือ ไม่ได้เอามาเป็นตัวตน ไม่ได้เอามาเป็นเรื่องของฉันหรือของฉันอีกต่อไป คนที่ยังยึดมั่นถือมั่น มักจะใช้ชีวิตด้วยความระแวง กลัวเสีย กลัวพลาด กลัวไม่ดีพอ กลัวคนอื่นจะเหนือกว่า ใจจึงไม่เคยได้พัก แม้ร่างกายจะนอนหลับ แต่ใจก็ยังทำงานตลอดเวลา คิดเรื่องนั้น กังวลเรื่องนี้ เปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่นอยู่เสมอ แต่เมื่อใจเริ่มรู้จักคำว่าพอ ความกลัวเหล่านั้นจะค่อยๆลดลง เพราะคนที่รู้พอไม่ต้องแข่งขันกับใคร ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้โลกเห็น เขาเพียงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ซื่อสัตย์กับหน้าที่ของตัวเอง ทำความดีเท่าที่ทำได้ และยอมรับผลที่เกิดขึ้นอย่างเข้าใจ ความพอจึงไม่ใช่ความจน แต่คือความมั่งคั่งทางใจ คนที่มีมากแต่ไม่เคยพอ คือคนที่ยากจนทางใจ ส่วนคนที่มีน้อยแต่รู้จักพอ คือคนที่มั่งคั่งที่สุด เพราะใจของเขาไม่หิวโหย ไม่ดิ้นรน ไม่วุ่นวาย เมื่อใจไม่วุ่นวาย ชีวิตก็เรียบง่ายขึ้น การกินก็เป็นแค่การกิน การทำงานก็เป็นแค่การทำงาน การพักผ่อนก็เป็นแค่การพักผ่อน ไม่ต้องเอาเรื่องอดีตมาทับปัจจุบัน ไม่ต้องเอาเรื่องอนาคตมาทำให้ใจหนัก นี่คือการใช้ชีวิตอย่างมีสติ อยู่กับสิ่งที่กำลังทำ อยู่กับลมหายใจ อยู่กับความจริงตรงหน้า ไม่หนีความทุกข์ แต่ก็ไม่ไปกอดมันไว้ แค่รู้ แค่เห็น แล้วปล่อยให้มันผ่านไปตามธรรมชาติ เมื่อฝึกเช่นนี้บ่อยๆ ใจจะค่อยๆเบา ค่อยๆโปร่ง ค่อยๆสงบ และวันหนึ่งเราจะพบว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่เกิดขึ้นได้ในทุกก้าวที่เดิน ทุกลมหายใจที่รู้ตัว ทุกขณะที่ใจไม่ยึดมั่นถือมั่น และในที่สุดเราจะเข้าใจด้วยใจตัวเองว่า ชีวิตที่เรียบง่าย ใจที่รู้จักพอ และการปล่อยวางอย่างเข้าใจ คือสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิต เป็นความสุขที่ไม่มีใครแย่งไปได้ และเป็นอิสรภาพที่ไม่มีสิ่งใดในโลกเทียบได้
เมื่อใจเริ่มสัมผัสอิสรภาพเช่นนี้ เราจะรู้สึกได้ทันทีว่า สิ่งที่เคยคิดว่าสำคัญมาก แท้จริงแล้วไม่ได้สำคัญอย่างที่เคยยึด เรื่องที่เคยทำให้นอนไม่หลับ กลับกลายเป็นเพียงเหตุการณ์เล็กๆ ในกระแสชีวิต ที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่มีอะไรคงอยู่ให้เราต้องแบกไว้ตลอดเวลา หลายคนใช้ชีวิตเหมือนคนแบกหินก้อนใหญ่ไว้บนบ่า แบกความผิดพลาดในอดีต แบกความกังวลในอนาคต และแบกความคาดหวังของคนรอบข้าง จนลืมไปว่า ชีวิตจริง ๆ มีเพียงลมหายใจปัจจุบันเท่านั้นที่เราควรดูแลและใส่ใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจก็จะค่อยๆ คลายการยึดถือ เพราะรู้ว่าไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ ไม่ว่าจะได้หรือเสีย สุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย เมื่อเราเห็นความจริงของชีวิตบ่อยๆ ใจจะไม่ดื้อดึง ไม่ต่อต้านสิ่งที่เกิดขึ้น แต่จะยอมรับอย่างสงบ ทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด แล้วปล่อยให้ผลเป็นไปตามเหตุและปัจจัย คนที่รู้พอจึงไม่ใช่คนที่หยุดพัฒนา แต่เป็นคนที่พัฒนาโดยไม่ทุกข์ ทำงานโดยไม่เผาใจ ตั้งเป้าหมายโดยไม่ยึดติด และใช้ชีวิตโดยไม่หลงลืมความสงบภายใน เมื่อใจไม่วิ่งตามความอยากตลอดเวลา เราจะมีเวลามองเห็นความงดงามเล็กๆ รอบตัว ได้ยินเสียงลม เห็นแสงแดด รู้สึกถึงรอยยิ้มของคนใกล้ตัว และซาบซึ้งกับสิ่งธรรมดาที่เคยมองข้าม นี่แหละคือความสุขที่แท้จริง ไม่ต้องรอให้ชีวิตสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องรอให้มีทุกอย่าง แค่ใจรู้จักพอ ใจรู้จักวาง ใจก็เป็นอิสระได้ในทุกที่ ทุกเวลา และทุกสถานการณ์ของชีวิต
เมื่อได้ฟังธรรมะมาจนถึงตรงนี้ ขอให้ทุกถ้อยคำเป็นเหมือนหยาดน้ำเย็นที่ค่อยๆ หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ใจที่เคยวุ่นวายได้พัก ให้ใจที่เคยหนักได้เบา และให้ใจที่เคยหลงทางได้กลับมาอยู่กับความสงบอีกครั้ง ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านมีสติคุ้มครองใจในทุกย่างก้าว มีปัญญานำทางชีวิตในทุกการตัดสินใจ และมีความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ให้ชีวิตเต็มไปด้วยความร่มเย็น ปลอดภัยจากความทุกข์โศกโรคภัย และพบแต่สิ่งดีงามในทุกวันคืน ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ปกปักรักษาท่านและครอบครัว ให้มีแต่ความสุข ความสงบ และความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป หากธรรมะบทนี้ช่วยให้ใจของท่านเบาสบายขึ้น ขอเชิญติดตามช่องสุขใจได้ฟังธรรมต่อไป เพื่อร่วมเติมแสงสว่างให้หัวใจ และเดินไปบนเส้นทางแห่งสติและปัญญาด้วยกันในทุกๆวัน ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการฟังธรรม เจริญพร